หานี่บ่เฮ้ย สวัสดีเพื่อนๆตอนมาตอนครับผม อยากกินข้าวซอยครับผมเดินไปร้านนี้ครับ เดินลูกบ้านพี่ใจไปบ้านหมอ <laughs> นี่ครับข้าวซอยป้าบุญครับโอ้โหเดินไก่แต่ไก่ว่ะเออเดี๋ยวขาปิกจะว่ายน้ำข้ามลายตาไปครับ บ้านหมอไปพี่ใจ <laughs> นี่ครับสั่งข้าวซอยเนื้อครับเพื่อนๆโอ้มาเสิร์ฟเองเลยครับนี่ป้าบุญว่าอาจัดเลยลูกนี่ครับนะข้าวซอยเนื้อหนึ่งถ้วยข้าวซอยไก่หนึ่งถ้วยครับ ผมมาใครใครอยากมากินกับผมนะครับพัดทอ บาได้มากินเมินแล้วครับป้าบุญนี่นะกินสมัยถ้วยสาวห้าบาทแล้วเดียวห้าสิบแล้วครับ พิเศษธรรมดาสี่สิบครับวันนี้จัดข้าวซอยเนื้อครับผมจีนล้วนๆครับหามักจีนนี่พอนี้เส้นข้าวซอยนากินกับใส่พริกลงไปครับผม แล้วก็บีบมะนาวเข้าไปครับเพิ่มความปลาเลี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวครับผม ใส่หอมแดงจู้ของมันครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อใส่พริกเข้าไปครับกลแหน้อยก่อนนอ มายอกเข้าซอยกันครับเพื่อนๆนี่ครับจูนเส้นขึ้นมาเลยครับ อือหือเพื่อนๆกินกับหยังกันครับข้าวตอนวันนี้ครับ ส่วนผมข้าวซอยป้าบุญครับ ผมนี่ จู้มันเล่นจู้เลยหอมแดงครับ <laughs> เมียจับได้ตายเลยนะ <laughs> อู้ไปเลยบานนี่นี่ครับ เนื้อชิ้นใหญ่ ๆ เลยครับ จัดเข้าไปปาดโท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 ละลายในปากเนื้อร้านป้าบุญนี่นุ่มเหมาะขนาดนักครับ นั่งกินไปก็กึดไปตะกี้เตียวมาหน่อยเดี๋ยวจะว่ายน้ำข้ามน้ำตาปิก <laughs> บ้านมอพี่ใจนี่มันได้มันจะไกลครับนี่ครับ ข้าวซอยเนื้อครับ ผมห่อเนื้อชิ้นใหญ่ๆนุ่มๆละลายในปากครับผมล้ำแต่นะเพื่อนๆร้านป้าบุญร้านดังของจังหวัดลำปางครับ ผมข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่ข้าวซอยลูกจิ้นก๋วยเตี๋ยวก็มีมีหมดนะครับ ยกเว้นกล้วยทอดครับ <laughs>